ตันละเจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งสูงกว่าที่โรงสีให้ประมาณนะคะ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ก็เลยทำให้ชาวนารวมตัวกันนะคะ รีบไปเกี่ยวข้าวเอาไปชั่งที่โรงสี แล้วก็เอามาขายให้กับนายหน้าคนดังกล่าวนี้นั่นเองนะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อมีการนำข้าวไปขายให้เรียบร้อยแล้วกลับไม่มีใครได้รับเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้แต่ละรายนะคะ มีความเสียหายคิดเป็นเงินระหว่าง สองหมื่น บาทถึง สองล้านบาท รวมความเสียหายทั้งหมดนะคะของพี่น้องชาวนาครั้งนี้ ยี่สิบสาม คน ทั้งสิ้นประมาณ หก ล้านบาท วันนี้ก็เลยมีการเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยนาทที่ศาลากลางชัยนาทนะคะ ทั้งหมด สิบ หมู่บ้านด้วยกัน แล้วก็ในวันนี้ก็จะเข้าแจ้งความกับทางเจ้าที่ตำรวจเพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดต่อไปค่ะ
นะครับมาดูเรื่องของข่าวปล้นแบงค์ที่พาดหัวเอาไว้พลเมืองดีแล้วก็ใจกล้าน่ายกย่องมากนะครับที่พูดกับผู้สื่อข่าวของในการพาดหัวเอาไว้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราทราบข่าวกันในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ได้มีการนะครับปล้นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพระรามสองนะครับที่พันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครนั่นเองเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับที่คนร้ายมากันสามคนล่ะครับเป็นผู้ชายนั้นสองแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งใช้ปืนหนึ่งกระบอกนะครับบุกเข้าไปธนาคารแล้วก็ขู่บังคับให้พนักงานนะครับนำเงินส่งแล้วก็กวาดหนีไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นปรากฏว่ามีพลเมืองดีของเรานะครับขับรถกระบะคันที่เห็นมานี่นะเข้าขัดขวางทีเดียวนะครับคนร้ายนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มา พี่พลเมืองดีนี่ขับรถชนเลยครับมอเตอร์ไซค์คันนี้ปรากฏว่านะครับมีผู้หญิงที่ร่วมก่อเหตุด้วยหนึ่งคนคือนางสาวเกตไพบูลย์อุทัยบริบูรณ์นะครับถูกนะครับกระบะคันนี้ชนเข้าไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชัยแล้วก็ตำรวจก็มีการอายัดตัวเอาไว้อย่างที่เห็นภาพข่าวนี้ไปซัดทอดนะครับว่าคนร้ายสองคนที่เป็นผู้ชายนั้นเป็นอย่างไรบ้างผู้ชายนะครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้วผู้หญิงถูกพลเมืองดีชนไปปั๊บมันก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมันนะครับชิงไปหลบหนีไปครับแล้วก็ไปต่อแท็กซี่เพื่อที่จะมาโน่นนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปรากฏว่ารถแท็กซี่ที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้โชเฟอร์ก็บอกว่าแก๊สหมดว่าอย่างนั้นขอเติมแก๊สก่อนนะครับคนร้ายก็ให้ตังไปสี่สิบบาทหลังจากนั้นก็ออกจากรถแท็กซี่ครับวิ่งหนีไปคนละทิศละทางไม่ทราบว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับตอนนั้นท่านี้ตำรวจกำลังตามอยู่เหมือนกันบอกว่ากล้องวงจรปิดหรือคำให้การของพี่แท็กซี่คันนี้นะครับจะนำไปสู่เป้าหมายในการจับกุมได้อย่างไร วันนี้พลเมืองดีแล้วก็ผู้กล้าหาญของเรานะครับได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวไปฟังเสียงนาทีที่เกิดเหตุดูนะครับว่าท่านตัดสินใจแล้วก็ใช้วิธีความกล้าหาญอย่างไรครับ
พอดีกำลังทำธุรกรรมอยู่ในธนาคาร มีคนร้ายสองคนเข้าไปถือปืน ก็บุกไปเคาน์เตอร์ แล้วก่อนออกมาก็ยิงปืนไปหนึ่งครั้ง พอดีผมเลยตัดสินใจตามเขาออกมาขับรถรถผมจอดหน้าธนาคารไง ตามเขาออกมาแล้วก็ไปย้อนศรมาเห็นคนร้าย มีคนร้ายอีกคนอยู่รอจอดมอเตอร์ไซค์รออยู่แล้ว สองคนนี้กำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมผมเลยย้อนรถกลับมาจะชนเลย แล้วคนร้ายอีกคนก็มีปืนถือปืนอยู่เปิดประตูเข้ามายิงช่วงที่ผมกำลังจะกระโดดออกจากรถ
อืม
จากกันในหนังเลยนะนะครับเล่าใช่ไหมที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
แหมนะครับคนเก่งคนดีต้องให้กำลังใจกันนะครับอืม
ค่ะยกย่องนะคะ อืม ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆสำหรับสังคมไทยในวันนี้นะคะ
อืมครับ
มาถึงเรื่องของการอุ้มบุญบ้างค่ะ เมื่อวานนี้เขาไปตรวจคลินิกนะคะ
อืม
ที่เข้าใจว่าน่าจะมีการอุ้มบุญเนี่ยถึง เก้า แห่งด้วยกันนะคะแม้ว่าจะพบว่าไม่ได้มาตรฐาน
อืมครับ
เจ็ด แห่งนะคะ แต่มีอยู่แห่งหนึ่งที่เขาบอกว่ารับอุ้มบุญ